Teacher อีค่ะ
สวัสดีค่ะ Teacher แยมค่ะ
ค่ะเด็กๆ คะ คลิปในวันนี้เราจะมีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้ทำและสนุกกันค่ะใช่ไหมคะ Teacher แยม
ใช่แล้วค่ะ Teacher อี้กิจกรรมเป่ายิง
เป่ายิงชุบ
ฉุบนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้เล่นกันยังไง เดี๋ยว Teacher แยมและ Teacher อี้จะสาธิตวิธีการเล่นเป่ายิงฉุบให้เด็กๆดูกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ คะ เดี๋ยวเด็กๆทำตาม Teacher อี้ก่อนนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ ท่ากรรไกร กรรไกรเอาไว้ตัดใช่ไหมคะ Teacher แย
ใช่แล้วค่ะ Teacher อี้
ม
ท่าที่สองกันเลยนะคะ กระดาษค่ะ กระดาษนะคะ กรรไกรไว้ตัดกระดาษได้ค่ะเด็กๆ
ค่ะ ต่อไปท่าที่สามค่ะ เป็นท่าค้อนค่ะ ค้อนเอาไว้ทำอะไรนะคะ
ค้อนเอาไว้ทุบกรรไกรนั่นเองค่ะ Teacher อี้
ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะค้อนเอาไว้ทุบกรรไกรแต่กระดาษเอาไว้ห่อค้อนค่ะ ใช่ไหมคะ Teacher แยม
ใช่แล้วค่ะ Teacher อี้ ถ้างั้นเราพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ
โอเคค่ะ วิธีเล่นเกมเป่ายิงฉุบนะคะ เด็กๆคะเด็กๆเล่นตาม Teacher อี้เลยนะคะ อ่า Teacher แยมค่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ Teacher อี้
ค่ะ ยานยินยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงยางปากกระเป๋ายิง เย้
ว้าว
เด็กๆคะใครชนะเอ่ย Teacher แยมชนะนะคะ Teacher แยมค้อนทุบกรรไกรนั่นเองค่ะ
ว้าว Teacher อี้แพ้แล้วค่ะ Teacher แยมงั้น Teacher อี้ขอแก้ตัวอีกรอบได้ไหมคะ
ได้แล้วค่ะ Teacher อี้
โอเคค่ะยานยินยาวปากกระเป๋ายิงชุบเย้ Teacher อี้ชนะ Teacher แยมค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเด็กๆเพราะว่ากระดาษหุ้มค้อนได้ค่ะ
ว้าวเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเกมเป่ายิ่งฉุบของ Teacher แยมและ Teacher อี้เด็กๆนำไปเล่นกับคุณพ่อคุณแม่หรือเพื่อนๆกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะเด็กๆเอากิจกรรมนี้ไปเล่นชวนคุณพ่อคุณแม่เล่นได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะต่อไปค่ะ Teacher แยมและ Teacher อี้มีเกมการศึกษามาให้เด็กๆเล่นกันค่ะงั้นเราไปดูเกมการศึกษากันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ เกมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ กอไก่กอ ตรงกับภาพใดคะเด็กๆ ตรงกับภาพไก่นั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะ งองูงอ ตรงกับภาพไหนกันคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ตรงกับภาพงองูนั่นเองค่ะ ชอเชอชอ ตรงกับภาพไหนกันคะ เก่งมากเลยค่ะ ตรงกับภาพต้นไม้นั่นเองค่ะ ชอช้างชอ ตรงกับภาพไหนกันคะ เก่งมากเลยค่ะ ตรงกับภาพช้างนั่นเองค่ะ ดอเด็กดอ ตรงกับภาพไหนกันคะ เก่งมากเลยค่ะ ตรงกับภาพดอเด็กนั่นเองค่ะ ว้าว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอบได้ทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เรามาอ่านทบทวนกันอีกรอบนะคะ กอไก่กอ งองูงอ ชอเชอชอ ชอช้างชอ ดอเด็กดอ
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เล่นเกมการศึกษา เด็กๆสนุกกันไหมคะ งั้นสัปดาห์นี้ teacher แยมและ teacher อี้ขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆอย่าลืม ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ